เจ้าจอมมารดามรกฎในรัชกาลที่ ห้า เจ้าจอมมารดามรกฎเป็นบุตรีของเจ้าพระยามหินทรศักดิ์ธำรง เพ็ง เพ็ญกุล กับท่านผู้หญิงมหินทรศักดิ์ธำรง หุ่น ธิดาพระยานครอินทรามัญ เจ้าจอมมารดามรกฎมีพระโอรสธิดาสองพระองค์คือ พระองค์เจ้าหญิงจุฑารัตนราชกุมารี ซึ่งทรงพระนิพนธ์ นิราศหัวหิน พระองค์เจ้าชายเพ็ญพัฒนพงศ์ ต่อมาเป็นกรมหมื่นพิไชยมหินทโรดม ผู้ประพันธ์บทเพลง ลาวดวงเดือน และเป็นองค์ต้นราชสกุล เพ็ญพัฒน์ เจ้าจอมมารดามรกฎถึงแก่อนิจกรรมด้วยโรควัณโรค เมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบนาที ณ ตำหนักในวัง พระเจ้าน้องยาเธอกรมหมื่นพิไชยมหินทโรดม สิริอายุ หกสิบ ปี สิบเอ็ด วัน ในเวลาค่ำวันเดียวกัน สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าภาณุรังษีสว่างวงศ์ กรมพระยาภาณุพันธุ์วงศ์วรเดช เสด็จประทานน้ำหลวงอาบศพ เครื่องราชอิสริยาภรณ์ที่ได้รับ เครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้าชั้นที่สอง ทุติยจุลจอมเกล้าวิเศษฝ่ายใน เหรียญรัตนาภรณ์รัชกาลที่สี่ชั้นที่ห้า เหรียญรัตนาภรณ์รัชกาลที่ห้าชั้นที่สอง